เจ้ากระบะแห่งทางเรียบ Ford Ranger MS-RT
มาแล้วค่ะกับ Ford Ranger MS-RT เจ้ากระบะแห่งทางเรียบนะคะ Ford ได้จับมือร่วมกับสำนักแต่ง M Sport รถเทคโนโลยี หรือ MSRT ชุดแต่งบอดี้รอบคันเหมือนรถแข่งลงสนาม พร้อมเครื่องยนต์ วี หก กำลัง สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าชุดแต่งคันนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มที่กระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบขนาดใหญ่แบบรังผึ้งพร้อม splitter กับโลโก้ Ford ที่ออกแบบมาใหม่เฉพาะ MSRT เพิ่มความสปอร์ตและเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นกับโลโก้ MSRT ที่กระจังหน้าแบบนี้ค่ะ ตามมาด้วยไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Ford เท่านั้นนะคะ กับการดีไซน์ใหม่ของกันชนหน้าสไตล์ MSRT แบบรถมอเตอร์สปอร์ตที่มีเอกลักษณ์เป็นแบบรังผึ้งและเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถให้ตัวรถดูสวยมากขึ้น มาพร้อมกับช่องดักลมด้านหน้าเพิ่มเอกลักษณ์ของ MSRT เรามาดูต่อที่ฝากระโปรงเลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะจะเป็นทรง Power Dome ออกแบบตามหลักอากาศกลศาสตร์ทำให้ช่วยรีดลมได้ดีมากขึ้น เรามาดูต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างโป่งล้อนะคะจะมีความกว้างขึ้น แปดสิบสอง มิลลิเมตร ยางจะเป็นของ Continental ขอบล้ออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สองเจ็ดห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด เป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่แบบ Diamond Cut ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ MSRT เลยนะคะ มาพร้อมกับโช้คอัพของ Pender จากออสเตรเลีย สีแดงเป็นเอกลักษณ์ เพิ่มความสปอร์ตดุดันมากขึ้น กระจกมองข้างขนาดใหญ่ ทำให้มองเห็นวิสัยทัศน์ได้ชัดเจน และนอกจากนี้นะคะยังมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะ และสำหรับ MSRT คันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด จุดเลยนะคะ และเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับ MSRT มากขึ้นกับโป่งล้อช่องระบายอากาศด้านข้างของตัวรถ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างที่ออกแบบมาใหม่ให้เป็นเอกลักษณ์ของ MSRT และส่วนบันไดข้างนะคะจะเป็นบันไดแบบไฟฟ้าที่มีโลโก้ของ MSRT ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกด้วยนะคะ มือเปิดประตูจะเป็นสีดำเงา ระบบเปิดประตูแบบ keyless มาดูกันต่อที่โป่งหลังเลยนะคะ โป่งหลังจะถูกออกแบบมาใหม่ เพิ่มความสวยงาม ดูสปอร์ตมากขึ้น สำหรับเจ้า MSRT คันนี้นะคะ จะรองรับมาตรฐาน Euro ไฟว์ แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องเติม AdBlue เลย เอกลักษณ์ต่อมานะคะ คือจะมีสปอยเลอร์หลังด้านบน เพื่อจัดเรียงอากาศ เพิ่มแรงกดให้กับตัวรถมากขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ช่วงล่างเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะจะโหลดต่ำลง สี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมกับการออกแบบดีไซน์ใหม่ เพิ่มความสปอร์ตและเอกลักษณ์ของ MSRT มากขึ้น ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ เอกลักษณ์เด่นๆของเจ้า MSRT คันนี้นะคะ คือจะมี ducktail ด้านหลังเพิ่มมา เพื่อช่วยรับแรงกดอากาศด้านท้าย ให้รถนิ่งขึ้นในความเร็วสูง และเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถอีกด้วยนะคะ กับโลโก้ด้านท้าย MSRT สีขาวฟ้า ตัดกับตัวรถ เป็นเอกลักษณ์สวยงามสปอร์ตสุดๆเลย โลโก้ฟอร์ดด้านท้ายฝากระโปรงที่ออกแบบใหม่ พร้อมกับกล้องมองขณะถอยหลัง และมาพร้อมกับกันชนท้ายที่ออกแบบใหม่พร้อมโลโก้ MSRT และยังมาพร้อมกับ diffuser ที่ช่วยจัดเรียงและรีดอากาศใต้ท้องรถอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ ภายในจะมีความกว้างพอดีตัวนั่งสบายๆ กับเบาะที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์ MSRT ออกแบบให้มีความกระชับ นั่งสบายแบบสปอร์ต เบาะหนังผสมผ้าอัลคันทาร่า ปรับได้ แปด ทิศทาง ปักลาย MSRT เป็นเอกลักษณ์ และสามารถปรับเบาะได้แบบไฟฟ้าด้วยนะคะ จากนี้ยังมีเอกลักษณ์ของ MSRT ที่เบาะและพรมของ MSRT เฉพาะด้วยนะคะ ระบบฟังก์ชันต่างๆ เขาก็ให้มาครบครันเลยนะคะกับโหมดการขับขี่แบบ หก โหมด ระบบการขับเคลื่อน สี่ แบบ สี่ ระบบ พวงมาลัยแบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศแยกอิสระ จอสัมผัส multi-touch Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้ว เบรกมือไฟฟ้า เกียร์ e-shifter และแท่นชาร์จไฟฟ้า พร้อมโลโก้ MSRT ที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ และถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเจ้า MSRT คันนี้ ผ่านช่องทางการติดต่อด้านล่าง หรือ inbox ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ